pH 7.14 ช่องเล่านิยายนำเสนอเรื่องเผ่ามนุษย์ครึ่งสัตว์ต้องถูกกำจัด Story by จี้ท่องโลก Chapter 21 ขอโทษนะครับบารอน
คำเตือน นิยายเรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เป็นจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ทุกอย่างคือเรื่องสมมติ ตัวละคร บุคคล สถานที่ เนื้อหา มีความเป็น Fantasy ฉะนั้นแล้วโปรดอย่าถามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย Trigger warning มีความต่างของอายุมาก มีเลือด การใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การทารุณ ทรมาน มีตัวละครรองที่เสียชีวิต การทดลองที่ผิดศีลธรรมในมนุษย์ นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาชายรักชาย การบรรยายฉาก love scene ระหว่างมนุษย์กับครึ่งมนุษย์สัตว์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้า หรือจักรวาล omegaverse นั่นเอง พระเอกเป็นครึ่งมนุษย์สัตว์ที่สามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากทำใจพร้อมแล้วขี่จักรยานไปร่วมรับชมรับฟังด้วยกันได้เลยค่ะ
2 สัปดาห์ต่อมา บารอนริวตันกลับมาประจำตำแหน่งทำหน้าที่ของตนดังเดิม หลังจากหมดโควต้าพักร้อน พักฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บจนกลับมาแข็งแรง ก็ได้เวลากลับมาเต็มที่กับการงานของตนสักที วันนี้เราจะไปกับหน่วยลาดตระเวน ขอให้ทุกคนมารวมตัวกันก่อนเวลาที่กำหนด10 นาที ครับหัวหน้า เสียงหนักแน่นของเหล่าทหารหน่วยจู่โจมกล่าวรับทราบพร้อมเพรียงกันก่อนจะแยกย้ายไปทำภารกิจส่วนตัว และต้องกลับมารวมตัวกันก่อนเวลาที่กำหนดไว้ น่าเบื่อชะมัดคำทิ้งท้ายแสนแผ่วเบาบาง เอ่ยออกมาตอนไร้ผู้ซึ่งติดตาม บารอน หัวหน้าหน่วยจู่โจมที่เพิ่งกลับมาประจำการได้วันแรก ก็ถูกผู้บังคับบัญชา สั่งว่าช่วงนี้ให้หน่วยของเขารวมกับกองทีมลาดตระเวนไปสักระยะ จนกว่าจะมีคำสั่งการเปลี่ยนแปลง เหตุก็เพราะว่าช่วงหลายวันมานี้มีอมนุษย์บางส่วนหลุดหลงเข้ามาในเมือง สร้างความแตกตื่นและความหวาดกลัวต่อราษฎรทำให้หน่วยลาดตระเวนต้องทำงานหนักเป็น2เท่ากับกำลังคนที่มีอยู่ไม่เพียงพอ จึงต้องยืมมือหน่วยจู่โจมผู้ชำนาญอาวุธเข้ามาเป็นกำลังเสริม หรือจะเรียกว่ากำลังหลักก็ว่าได้ เพราะทหารลาดตระเวนฝีมือการใช้อาวุธไม่เก่งกาจช่ำชองเหมือนทีมจู่โจม นั่นจึงทำให้บารอนที่พอทราบข่าวกรองก็รู้สึกอยากลาออกเสียตอนนี้ ก็คิดว่ากลับมาจะห่างหายจากเรื่องนี้ไปสักพัก แต่ไม่เลย เพราะสุดท้ายมันก็ยังวนเวียนอยู่รอบตัวเขา และไม่รู้ทำไมไอ้ความรู้สึกอยากปลดตัวเองออกจากตำแหน่งถึงได้แล่นเข้ามาในหัว ทั้งที่เขาฝึกหนักกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่ใช่ของง่ายๆ แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในตำแหน่งนี้แล้ว ตำแหน่งที่ทุกคำสั่งของเขาจะถูกตัดสินว่าต้องปฏิบัติตาม และทุกคำสั่งไม่ต่างกับการชี้นิ้วให้สังหาร ไม่รู้เพราะอะไร มนุษย์ที่ตั้งใจจะยืนหยัดกับอาชีพที่มีตำแหน่งสูงไปจนเกษียณอย่างเขา กลับรู้สึกไขว้เขวต่อคำปฏิญาณที่เคยให้ไว้กับตัวเองเมื่อ10 ปีก่อน ตั้งสติหน่อยสิบารอน นี่คือหน้าที่ของนาย เขาผู้เรียกคืนสติของตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน หยุดคิดฟุ้งซ่านและมุ่งทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ปัสดาซาน เมืองหลักเขตสีเขียว ทว่าตอนนี้ได้กลายเป็นสีแดงไปแล้ว สีที่บ่งบอกถึงพื้นที่เสี่ยงอันตราย เหตุเพราะถูกลุกรานจากอมนุษย์ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ดับลมหายใจของอมนุษย์ที่แฝงตัวปลอมเป็นชาวบ้านกลางเมืองในย่านการค้าขนาดใหญ่ ต่อหน้าพ่อค้าแม่ขายและประชาชนคนธรรมดาที่กำลังเดินกันอยู่บริเวณนั้น ต้องตื่นตระหนกตกใจกับเสียงปืนที่ดังลั่นหู
ออกให้ห่างเลยครับ อย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวก็ได้ติดเชื้อห่ากันหรอกครับ
กลุ่มทหารลาดตระเวนเข้าเคลียร์พื้นที่ ผู้เป็นมือสังหารเมื่อครู่ เอ่ยขู่ให้พวกสอดรู้ที่ยืนมุงอยู่ รู้สึกเกรงกลัวจนต้องถอยออกไป โหดร้าย เสียงของหญิงสาวที่ยืนห่างออกไปเอ่ยขึ้นดัง ทำให้เหล่าทหารผู้รับใช้ประชาชนหันไปมองอย่างต้นเสียง และไม่เพียงแค่นั้น บางกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ก้มหน้าซุบซิบนินทาถึงการกระทำอันเลือดเย็นของทหารกลุ่มนี้ ไม่น่าไปทำเขาหรอก ไม่สงสารเขาบ้างหรือไง เนอะ ถ้าจะทำแบบนี้ประกาศปิดเมืองไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ใช่ใช่แบบนี้มันอุกอาจเกินไปแล้ว เด็กๆก็อยู่กันเต็มไปหมด ไม่น่าทำแบบนี้หรอก แต่เสียงซุบซิบของพวกเขาอย่าเรียกว่าซุบซิบดีกว่า เพราะมันดังสะท้อนออกมานอกวงเหล่าทหารติดอาวุธได้ยินกันหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นน่ะ ถ้าสงสารมันมาก ก็มาช่วยกันฝังศพมันไหมล่ะ
เสียงทุ้มของหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนเอ่ยด้วยความไม่พอใจ ทำให้พวกชาวบ้านแถวนั้นวงแตกในทันที
ให้ตายสิวะ ไม่ช่วยแล้วยังมาพูดมากกันอีก
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสียงปืนดังขึ้นในเมือง และเมื่อใดที่มันดังขึ้น นั่นหมายถึงมีอมนุษย์ถูกสังหาร ใจกลางเมืองต่อหน้าของชาวบ้านคนกลุ่มน้อย ที่ดูจะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขปัญหาอย่างโหดร้ายและป่าเถื่อนเช่นนี้ แต่ถึงพวกเขาจะต่อต้านไป มันก็เท่านั้น พวกเขาไม่กล้าคัดค้าน ไม่กล้าแสดงความเห็นต่างอย่างออกนอกหน้า เพราะเขารู้ดีว่าจะโดนโทษอะไร หากไม่ให้ความร่วมมือ
และนี่มันตัวอะไรเนี่ยหมาหรือแมว
หนึ่งในทหารลาดตระเวนหมายถึงอมนุษย์ที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้น พวกเขากำลังจะห่อศพเพื่อนำไปเก็บใส่รถหกล้อที่เป็นยานพาหนะของพวกเขา แต่ก็ต้องเปิดผ้าคลุมที่บดบังศีรษะและใบหน้าเพื่อเช็คดูซิก่อน แมว ละมั้ง นายทหารผู้เก็บกู้เอ่ยราวไม่มั่นใจ เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้าเรียวเล็กขาวสะอาดและงดงามทั้งเส้นผมและขนคิ้วก็เป็นสีดำสนิททว่าใบหูของเธอกลับดูเล็กกระจิตริดเกินกว่าจะบอกได้อย่างเต็มปากว่าเป็นแมว ถามอะไรหน่อย พวกนายใช้อะไรแยกอมนุษย์กับพวกเรา หัวหน้าหน่วยจู่โจมที่รู้เห็นและยืนอยู่ในเหตุการณ์เกิดข้อสงสัยจึงเอ่ยถามออกไปเพราะว่าบารอนมองไม่ออกเลยว่าเธอคนที่นอนอยู่บนพื้นใช่พวกครึ่งสัตว์หรือว่ามนุษย์หากไม่เห็นหางไม่เห็นตำแหน่งหูก็ดูไม่ออก
ใช้เส้นน่ะ
หัวหน้าหน่วยลาดตระเวนตอบกลับด้วยสีหน้ากวนๆแต่บารอนไม่ตลกด้วย
ล้อเล่นน่ะตาไงตาแค่มองแวบเดียวก็รู้แล้วถึงจะแต่งตัวปกปิดร่างกายมิดชิดยังไงแต่ก็ต้องเหลือตาไว้ใช้มองทางล่ะนะ
เพราะสีดวงตาของอมนุษย์มีความแตกต่างกับมนุษย์อย่างเราๆและส่วนใหญ่พวกทหารก็จะใช้ข้อสังเกตเล็กๆนั้นในการแบ่งแยกบวกกับลางสังหรณ์ที่คุณหัวหน้าลาดตระเวนได้ว่ามาทว่าข้อแตกต่างเล็กๆแค่นั้นมันออกจะเสี่ยงเกินไปไหมในความเป็นจริงหากมองพลาดและลั่นไกออกไปความสูญเสียที่เกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบ พวกคุณคงไม่เคยพลาดแต่ก็ควรตระหนักไว้ว่าวิธีนี้มันเสี่ยงมากเกินไป
แล้วคุณมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือไง ถ้ามีก็เสนอมาเลยคุณบารอนริวตัน
บารอนตักเตือนเพราะเห็นแก่ทุกคนแต่ดูอีกฝ่ายจะไม่พอใจที่ถูกติติงเหมือนโดนดูถูกวิธีการของพวกเขาและหากใครยังไม่รู้ว่าระหว่างคุณหัวหน้าต่างหน่วยทั้งสองคนนี้ความจริงแล้วไม่ค่อยจะกินเส้นกันสักเท่าไหร่นักด้วยเหตุผลส่วนตัวที่คาราคาซังกันมานานแล้วแต่ยังต้องมาทำงานร่วมกันแบบนี้เหมือนเอาระเบิดกับไฟมาอยู่ด้วยกันไม่มีผิดคุณคิสเลอร์ไอ้เรื่องวิธีน่ะมีเป็นร้อยแปดเพียงแต่คุณไม่รู้จักใช้หัวคิดให้เป็นต่างหากหรือต้องให้เด็กอย่างผมสอนไหมครับ
นี่ว่าฉันโง่อยู่เหรอ
ก็แล้วแต่คุณจะคิดเลยครับก็ถ้าจะเก่งกันขนาดนี้คงไม่ต้องมีกองหนุนก็ได้มั้งครับวันนี้ท้องฟ้าสีสดใสแต่บรรยากาศในดงทหารกลุ่มนี้ช่างอึมครึมนักและถ้ายังไม่มีใครเข้าห้ามเผลอๆสองคนนี้อาจจะได้แลกหมัดกันเป็นแน่ หัวหน้าครับ
ผมว่าเธอดูแปลกๆนะครับ
หนึ่งในลูกทีมที่กำลังเก็บกู้ศพอมนุษย์อยู่ต้องผงะกับร่างไร้วิญญาณที่รอยเลือดบนตัวเธอค่อยๆเหือดแห้งไป
อะไรวะเนี่ย
และใบหูกระจิตลิดบนศีรษะที่บ่งบอกว่าเธอคืออมนุษย์ก็ค่อยๆหดหายไปเช่นกันต่อหน้าเหล่าทหารนับสิบนายที่ยืนมุงดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเธออย่างงงๆจนกระทั่งเธอลืมตาตื่นขึ้นมาและดีดตัวลุกขึ้นยืน เช็ค เหล่าทหารตกใจกันยกใหญ่ราวกับเห็นผีแต่ไม่ทันที่พวกเขาจะได้ทำอะไรเธอก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วอะไรกันวะนั่นรีบตามเธอไปแล้วสิ้นเสียงคำสั่งของคิลเลอร์เสียงฝีเท้าหนักจำนวนมากก็วิ่งกรูตามเธอไปอย่างว่องไวทั้งหน่วยลาดตระเวนและหน่วยจู่โจมพวกเขามีอาวุธครบมือและคำสั่งที่ได้คือให้ยิงเธอซะเพราะหากว่าเธอคือสิ่งมีชีวิตธรรมดาก็คงไม่ฟื้นตื่นขึ้นทั้งที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะไปแล้วเป็นแน่แยกกันตามหาเธอจับเธอมาให้ได้ โครงสร้างของเมืองนี้ลู่ทางค่อนข้างคดเคี้ยวพวกเขาจึงแบ่งทีมกันแยกค้นหาตามตึกตรอกและช่องทางที่คับแคบพวกเขาต่างตรวจดูจนทั่วก็ยังไม่เห็นแม้เงาของเธอทั้งที่วิ่งตามมาติดๆไวมากเธอเป็นผู้หญิงร่างเล็กที่เคลื่อนไหวและหลบหลีกเหล่าทหารนับสิบนายได้อย่างคล่องแคล่วราวกับรู้พื้นที่การหลบซ่อนและช่องทางการหนีของเมืองนี้เป็นอย่างดี เจอทำไม ไม่เจอเลยครับทางนี้ก็ไม่เจอครับ พวกเขาหาเธอไม่เจอแม้จะสอบถามชาวบ้านพร้อมอธิบายรูปร่างของหญิงสาวคนดังกล่าวก็ต่างชี้นิ้วกันไปคนละทิศคนละทางจนเหล่าทหารสับสนงุนงงไปหมดสุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวทว่าบารอนยังไม่ตัดใจยอมแพ้เขาแยกตัวออกมาและยังคงวิ่งตามหาเธอคนนั้นเพราะเขาเห็นสีของดวงเนตรบนใบหน้าเขาสวยที่สะดุดตาเกินกว่าจะปล่อยผ่านไปได้ต้องหาเธอให้เจอยังไงก็ต้องหาเธอให้เจอ อะขอโทษครับความรีบร้อนไม่ทันมองทางให้ดีทำให้เขาวิ่งไปชนไหล่ของชายคนหนึ่งโดยไม่ตั้งใจเขารีบเอ่ยขอโทษในทันทีโดยไม่ทันได้มองหน้าอีกฝ่ายแต่แล้ว บารอน เสียงทุ้มคุ้นหูทำให้คุณหัวหน้าทีมหยุดชะงักการเคลื่อนไหวในทันทีเขาหันกลับไปมองก็ต้องตกใจกับชายร่างใหญ่ผู้เป็นเจ้าของเสียง อีฟ หมาป่าหนุ่มแต่งกายมิดชิดปกปิดใบหน้าด้วยผ้าโพกหัวเหลือไว้เพียงดวงตาที่ใช้ในการมองเห็นมิดชิดจนแทบดูไม่ออกหากไม่สังเกตดีๆเพราะแม้แต่ไรผมหรือขนคิ้วก็ไม่หลงเหลือให้ผิดสังเกตนอกจากดวงตาใช่คุณจริงๆด้วย อีโผล่เข้ากอดบารอนโดยทันทีโอบกอดอย่างแนบแน่นด้วยความคะนึงหาทว่าทหารหนุ่มที่ยังตกใจแทบช็อกกับความบังเอิญนี้ก็รีบกระชากตัวออกและเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบเบานายมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยมันอันตรายนะรู้บ้างไหม อย่างดีที่จุดนี้เป็นที่ลับตาคน เป็นช่องแคบระหว่างตึกขนาดสูง จึงไม่ค่อยเป็นที่สนใจของผู้สัญจร ผมอยากได้กลิ่นคุณ ผมคิดถึงคุณ บารอน ผมขอโทษ ขอโทษที่ไม่ฟังคุณ ไม่รู้ว่าเขาไปเรียนคำพูดพวกนี้มาจากไหน หรือบางทีอาจมีคนสอนให้ หรือไม่เขาอาจรู้ความหมายของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้กับใครสักที บารอนที่ยังตกใจไม่หาย หัวใจเขายังคงเต้นแรง เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออีฟในสถานการณ์แบบนี้ มันอันตรายเกินไป อีฟไม่ควรอยู่ที่นี่ นี่ ฟังฉันนะ นายต้องไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย คนเป็นห่วงกำชับด้วยสีหน้าจริงจัง ทว่าอีฟดูจะไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ และเอาแต่บอกจะอยู่กับบารอนลูกเดียว ทว่าเวลานี้มันมีเส้นตายของมัน ยังไม่ทันที่บารอนจะเจรจากับอีฟจนเข้าใจ ดันมีลูกทีมของตนเข้ามาพบเจอโดยบังเอิญ หัวหน้าครับ ทางนั้นเจออะไรไหมครับ ลูกทีมสองคนตะโกนถามอยู่ปากทางเข้า พวกเขาไม่ได้เดินเข้าไป แต่ก็เห็นว่าบารอนยืนคุยกับใครอยู่ในนั้น สวยแล้วไง ใครล่ะครับ ความที่เป็นพวกใส่ซื่อและอ่านสถานการณ์ตอนนี้ไม่ออก อีฟก็ได้หันไปมองยังต้นเสียงที่อยู่ตรงทางเข้า และนั่นก็ทำให้นายทหารทั้งสองต้องตกใจ เพราะดวงตาของอีฟมันเรืองแสงสีแดงในที่อับแสง แช่เจ้าตัวอะไรวะนั่น เวนเอ้ย นั่นมันอมนุษย์ไม่ใช่หรือไง ทหารติดอาวุธสองนายเล็งปืนไปยังตัวอันตราย ทำให้บารอนรีบเอาตัวเข้าขวางและออกคำสั่งห้ามลูกทีมของตน ห้ามยิง ลดปืนลงเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ ทั้งคู่ต่างงุนงงกับคำสั่งและการกระทำของหัวหน้าทีม แต่แล้วก็ไม่ทันที่บารอนจะคิดหาคำพูดมาแก้ต่าง อีกด้านของฝั่งทางเข้าออกก็มีทหารทีมลาดตระเวนมาพบเจอเข้า โย่สหายเจอเป้าหมายกันหรือเปล่า และอีกครั้งที่อีฟดันหันไปมองหาทางต้นเสียงโดยตั้งใจ และนั่นก็ทำให้กลุ่มทหารลาดตระเวนต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจที่ไม่ต่างกัน เชี่ยอะไรวะนั่น ชิบหายแมวน้ำมั่งตาแดงเถือกขนาดนั้น เพียงพริบตาเดียวไม่ทันที่บารอนจะคิดหาคำแก้ต่างหรือหนทางให้อีฟได้หลบหนี ทางคับแคบนี้ก็ถูกดักล้อมทั้งสองฝ่าย ถูกปิดตายพร้อมกับอาวุธปืนหลายกระบอกที่เล็งมายังพวกเขา ห้ามยิงนะ บารอนไม่รู้จะทำยังไง เขาตะโกนสั่งห้ามแล้ว ยังคงเอาตัวเองบังอีฟที่ตัวใหญ่กว่าไว้ ทว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเกินการควบคุมของเขาแล้ว เขาดูกระวนกระวาย แต่ก็ยังมีสติ แต่ถึงจะมีสติดีแค่ไหน ตอนนี้ก็ดูจะคิดหาทางออกไม่เจอเลย จะแก้ไขแก้ต่างหรือแก้ตัว เขาก็คิดไม่ออกทั้งนั้น
มีเรื่องอะไรกันนะ
จบเห่แล้ว สวรรค์ไม่เป็นใจ แถมนรกมาโปรด เพราะคิลเลอร์ หัวหน้าทีมลาดตระเวนมาเจอเข้า หัวหน้ายืนยันให้หน่อยครับ ว่าเจ้านั่นไม่ใช่พวกเรา แต่เป็นอมนุษย์ ลูกทีมหน่วยลาดตระเวนต้องการคำยืนยัน ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจยิง คิสเลอร์หรี่สายตามองไปยังด้านในซอกตึกที่มีแสงสว่างอันน้อยนิด
แล้วคุณหัวหน้าหน่วยจะเจอมาทำอะไรในนั้นน่ะ
เขาโฟกัสไปที่บารอน หัวหน้าทีมที่ตอนนี้ถูกพวกเดียวกันเล็งอาวุธใส่ อีฟ อยู่นิ่งๆ หลับตาไว้ เราห้ามมองเด็ดขาด เสียงแผ่วของบารอนกระซิบบอกหมาป่าหนุ่มที่เบิกตามองกว้างด้วยความตื่นตัว แต่ดูเหมือนว่าอีฟจะไม่ฟัง ทั้งยังสลับจ้องมองไปทั้งสองฝั่งที่มีศัตรูยืนเล็งของอันตรายมาทางเขา อีฟ บอกให้หลับตาไง
ทำอะไรของนายน่ะลิวตันยังไม่ออกมาอีก
คิสเลอร์ไม่ได้หลุดโฟกัส แต่เขาเห็นแล้วว่าเจ้าตัวที่ยืนอยู่ด้วยไม่ใช่มนุษย์ หากแต่ได้ยิงตอนนี้คงได้โดนคุณหัวหน้าทีมเป็นแน่
ตาสีแดงซะด้วยดูคุ้นๆแฮะ
เป็นลักษณะเด่นของอมนุษย์ที่หาได้ยาก หรือแทบไม่เคยพบเห็นเลยก็ว่าได้ ในฐานะที่หัวหน้าอย่างคริสเลอร์คลุกคลีกับตำแหน่งนี้มานาน ลาดตระเวนพบเจอของแปลกตามาก็เยอะ แต่ทว่าสิ่งนี้มันแปลกตา ทั้งยังรู้สึกคุ้นเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
อ๋อตัวทดลองหมายเลข172ให้ตายรูปของเจ้านี่ยังติดอยู่บนบอร์ดในห้องทำงานฉันอยู่เลย
นายทหารระลึกได้ก็ร้องอ๋อออกมาดัง เขาเป็นหัวหน้าที่มีฐานข้อมูลบางส่วนของตัวอันตราย ในยุครุ่งเรือง 2-3 ปีแรก กลุ่มของเขาเองก็เคยออกลาดตระเวนเพื่อหาตัวหมายเลข 172 อย่างนอกเขตตัวเมือง แต่ไม่นานเป้าหมายของพวกเขาก็เริ่มถดถอยและลืมเลือนมันไป เพราะเจอแต่ตัวลูกไม่เจอตัวพ่อสักที แต่ตอนนี้เจอแล้ว เจ้าตัวต้นเหตุที่ก่อสงครามนองเลือดเมื่อ10 ปีก่อน
โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ฉันลืมไปได้ยังไงกันนะ
ให้ยิงเลยไหมครับหัวหน้า
พวกเขามาที่นี่ก็เพื่อกำจัดและเป้าหมายใหญ่ก็อยู่ตรงหน้าแล้วจะยิงทิ้งเลยก็ได้หรือจะเก็บไว้ทำประโยชน์ในด้านอื่นก็ได้อีกเพราะใช่ว่าพวกเขาจะฆ่าอมนุษย์ทุกชีวิตเมื่อเจอตัวในบางกรณีหากรู้สึกถูกใจเมื่อไหร่พวกเขาก็จะละเว้นและเก็บไว้พร้อมกับส่งตัวไปยังเขตอันห่างไกลที่น้อยคนนักจะรู้ว่าที่นั่นใช้อมนุษย์ทำอะไร ไม่ ว่าแต่วันนี้มีใครพกปืนยาสลบมาบ้างไหม ผมครับ ลูกทีมนายหนึ่งของคิสเลอร์เอ่ยขึ้นก็ยกมือระดับอก เยี่ยมเลยโจนาสรู้ใช่ไหมว่ายิงตำแหน่งไหนยาจะออกฤทธิ์ได้เร็วที่สุด ต้องการขอครับ ถูกต้องคิสเลอร์เผยใบหน้าราวว่ามีแผนการก่อนจะหันไปหานายทหารที่ชื่อว่าโจนาสและยืนยันคำสั่งใช้ปืนนั่นยิงพวกเขาซะ พวกเขาละครับหมายถึง ก็ทั้งคู่นั่นแหละ เอ๊ะ เหล่าลูกทีมร้องเอ๊ะพร้อมเพรียงกันอย่างกับนัดกันมาพวกไม่เข้าใจเหตุใดทำไมถึงได้เหมารวมหัวหน้าบารอนไปด้วยเขาเป็นพันธมิตรไม่ใช่ศัตรูสักหน่อย งงอะไรกันพวกนายมองไม่ออกหรือไงว่าคุณหัวหน้ากำลังปกป้องเจ้านั้นอยู่กลางตัวบังสมิธสักขนาดนั้นยังดูไม่ออกกันอีกเหรอ ใช่บารอนกำลังปกป้องอีฟโดยสัญชาตญาณบางอย่างและเหล่าทหารที่เดินมาพบก่อนหน้าก็รับรู้จากคำสั่งและการกระทำอันไร้เหตุผลก่อนแล้ว คิสเลอร์นายจะทำบ้าอะไร บารอนหวั่นเกรงจนใจสั่นไปหมดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หันมองไปทางไหนก็ไร้ทางออกทั้งทหารที่ถืออาวุธครบมือและชาวบ้านที่มามุงดูต่างก็ซุบซิบกันมันปากปิดกั้นเขาทุกช่องทางและร้องขอให้ใครเขาเห็นใจขอให้ใครเขาช่วยได้คงจะมีแต่ถูกมองว่าประหลาดและเป็นกบฏ คำถามนั้นนายควรจะถามตัวเองมากกว่านะ ว่าคิดบ้าอะไรอยู่ผีเข้าหรือยังไงถึงได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นหรือโดนเจ้านายมันข่มขู่จะเอาชีวิตหรือไง ไม่อย่ายิงบารอนส่ายหน้าเบาๆขณะที่โจนาสตั้งท่าเล็งอาวุธพร้อมยิงมาทางเขา เฮ้ยเสียเวลาเป็นบ้าไม่ได้ดั่งใจคิสเลอร์รู้สึกว่ามันเสียเวลามากเกินไปแล้วหมดเวลาประนีประนอมเอามานี่เดี๋ยวฉันยิงเองเขาคว้าอาวุธในมือของโจนาสมาได้ก็ไม่รีรอเล็งยิงไปที่ต้นขาของบารอนจนเจ้าตัวทรุดล้มลงคิสเลอร์เป็นคนฉลาดเขาเรียงลำดับทุกอย่างไว้ในหัวหมดแล้ว บารอน อีฟรีบคว้าตัวบารอนไว้ และทันใดนั้นเองก็เกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ เปิดทางให้มือสังหารยิงลูกดอกยาสลบออกมารอบสอง และรอบนี้ถูกลำคอของอีฟเข้าเต็มๆ ถึงแม้จะมีผ้าบางๆขวางกั้นอยู่ แต่ตัวเข็มยาสลบนั้นมีความยาวมากพอที่จะแทงทะลุสิ่งกีดขวาง และปักจมเข้าเนื้อหนังไปได้ ทว่าเพื่อความมั่นใจคีสเลอร์จึงยิงซ้ำเข้าที่ตำแหน่งเดิมอีกรอบ อีฟรีบดึงตัวลูกดอกออก แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยหยุดการกระจายของตัวยา และเพียงชั่วพริบตา ร่างสูงใหญ่ก็ล้มลงกับพื้น ปืนยาสลบประเภทนี้มีไว้ใช้กับสัตว์โดยเฉพาะ ซึ่งอีฟในตอนนี้ดูเหมือนร่างกายจะต่อต้านฤทธิ์ยาสลบจนน่าตกใจ เขาหายใจแผ่วเบา ขณะที่ดวงตาจับจ้องใบหน้าของบารอน ฝ่ามืออ่อนแรงก็จับลูบเขาหน้าที่ตอนนี้ไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้แล้ว ฤทธิ์ของยามันแรง และมันไม่ได้มีไว้ใช้กับมนุษย์ คนที่โดนเข้าไป อย่างน้อยๆก็คงหลับจนลืมเดือนลืมตะวัน
บารอน ขอโทษ
หมาป่าหนุ่มขบกรามแน่นด้วยความเกรี้ยวโกรธ ดวงตาดุร้ายเหลือบมองไปยังชายผู้ที่มอบความเจ็บปวดให้พวกเขา มันน่าเจ็บใจ เพราะเขารู้ตัวว่าตนเองคือต้นเหตุที่ทำให้บารอนตกอยู่ในสภาพแบบนี้
ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด ตาย
วินาทีหลังเสียงแผ่วเอ่ยอย่างคับแค้นใจ ดังกับสาปแช่ง อีฟก็สงบลงก่อนร่างไร้ความรู้สึกจะจมเข้าสู่ห้วงนิทรา จมสู่ความมืดมิด สู่ขุมนรกที่ลึกลงไปยังชั้นใต้ดิน เป็นสถานที่ดังกับสุสานที่เต็มไปด้วยกลิ่นสาบคาวของเลือด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่อง pH 7.14 เล่านิยาย ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หากถูกใจ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบฟังนิยายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไรเตอร์เขาฝากมาบอกว่าเรื่องนี้ อีบุ๊กจบเรียบร้อยแล้วไปตามสอยได้เลยค่ะ แอบแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ